สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้นะคะช่อง FEELFERN จะมา Reaction เพลง Feel Fan ค่ะทุกคน เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องใหม่ที่เรากำลังจะทำ Reaction กันด้วยนั่นก็คืออย่าเล่นกับอนนท์นั่นเองนะคะ แล้วเพลงนี้เนี่ยถ้าถ้าไม่ผิดถ้าไม่ผิดเน็ตกับเจมน่าจะเป็นคนร้องหรือว่าเจมร้องคนเดียว อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันกับ เอ็ม วี เลยค่ะทุกคนไปดูกันเลย ใครเอ่ย นอนยังแบบนอนยังดูดีขนาดนี้อะ
ใช่เหรอที่เธอบอกเราแค่เพื่อนกัน แต่ฉันว่าเริ่มไม่ใช่แล้ว ไปไหนที่ตัวติดกันจนเพื่อนแซว ไม่รู้เธอคิดอะไรไหม แต่ฉันว่าคิด
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มีอารมณ์อะไรอะไรขึ้นมาในใจที่มันคล้ายๆจะ feel good
เฮ้ย เฮ้ยคนนึงเป็นตอนกลางวัน
มันก็
คนนึงเป็นตอนกลางคืนเหรอ แล้วร้องร้องทั้งคู่
ไว้ภายในใจก็เริ่มรู้ เปลี่ยนจากคำว่า friend เป็น feel แฟนได้ยัง สิ่งที่ฉันนั้นหวังเธอก็หวังใช่ไหม ให้เธอพูดก่อนพูดก่อน Please understand I wanna เป็นแฟน ก็อยู่ที่เธอตกลงไหม
เฮ้ยเสียงหวานมาก
แต่ฉันไม่ชอบเป็นเพื่อนเธอ
ชอบเธอแต่ฉันไม่ชอบเป็นเพื่อนเธอ มันน่ารักมันเขินไปหมดอะ
เรื่องเหงาไม่มีเหตุผลมั้งไหมเธอ
เฮ้ย เดี๋ยว ไม่เคยได้ยินช่องเสียงที่เน็ตใช้แบบแบบนี้มาก่อนเลยอะเสียงแบบ จริงๆแบบตั้งแต่ท่อนก่อนหน้านี้แล้วว่าเสียงมันสูงนิดนึงอะ
คือตอนที่เราใกล้ชิด
ดี
ติดเธอใช่ไหม มีอารมณ์อะไรอะไรขึ้นมาในใจที่มันคล้ายๆจะ feel good มันกระวนกระวายภายในใจก็เริ่มรู้
ขนลุก แบบ ว้าว
เปลี่ยนจากคำว่า friend เป็น feel แฟนได้ยัง สิ่งที่ฉันนั้นหวังเธอก็หวังใช่ไหม
สายตาคือแบบดีมาก
ให้เธอพูดก่อนพูดก่อน
อุ้ย
Please understand I wanna เป็นแฟนเธอ ก็อยู่ที่เธอตกลงไหม ชอบเธอ
ดีจัง
แต่ฉั ไม่ชอบเป็นเพื่อนเธอ
อันนี้ที่เขาเป็น teaser อะ หุยจังหวะแบบ
เธอก็พูดออกมาเลยดิอย่าปล่อยให้ฉันต้องเพ้อแต่ที่เธอทำมันก็ไม่ได้ผิดแต่เพื่อนก็คงไม่ห่วงกันนี่เอาเนี่ย เพราะนั้นเลยแบบนี้ไม่ใช่แค่เพื่อนสนิท Feel fan ให้เธอทั้งวันก็รออยู่เนี่ยก็เธอไม่ใช่สิ
อุ้ยชอบท่อนเมื่อกี้จัง
เป็นแฟนกันดิ ฉันก็ชอบเธอก็ชอบนี่ เราเธอจะรออะไร เปลี่ยนจากคำว่า friend เป็น feel แฟนได้ยัง สิ่งที่ฉันนั้นหวังเธอก็หวังใช่ไหม
หุยลายเต้นเจมคือแบบดีมาก
ให้ เธอพูดก่อนพูดก่อน พูดสิพูดสิ Please understand I wanna เป็นแฟนเธอ
ลายเต้นเน็ตก็สวยขึ้นเยอะเลย
ก็อยู่ที่เธอตกลงไหม
แล้วเพลงเนี้ยเน็ตเสียงหวานมาก
ชอบเธอ เปลี่ยนจากคำว่า friend เป็น feel แฟนได้ยัง
โห
สิ่งที่ฉันนั้นหวังเธอก็หวังใช่ไหม
ดูดีมาก ดูดีดูดี
ให้ เธอพูดก่อนพูดก่อน Please understand I wanna เป็นแฟนเธอ
เขิน
ก็อยู่ที่เธอตกลงไหม ชอบเธอ แต่ฉันไม่ชอบเป็นเพื่อนเธอชอบเธอ
อะไร
แต่ฉันไม่ชอบเป็นเพื่อนเธอ
หุย ตาใสมาก อะไร อะไรพูดอะไรกันอ้าวจะอะไรกัน เขินไม่ใช่อะไรหรอก เขากระซิบอะไรกัน
เปลี่ยนจากคำว่า friend เป็น feel แฟนได้ยัง สิ่งที่ฉันนั้นหวังเธอก็หวังใช่ไหม
ดีเสียงหวานมาก
ให้ เธอพูดก่อนพูดก่อน Please understand I wanna เป็นแฟนเธอ ก็อยู่ที่เธอตกลง
อยากเต้นได้บ้างจัง
ไหม ชอบเธอ แต่ฉันไม่ชอบเป็นเพื่อนเธอ
ดีก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับเพลง Feel Fan ไม่ชอบเป็นเพื่อนเธอนะคะอืมมีความแบบว่าชอบเธอแต่ไม่ชอบเป็นเพื่อนเธออย่างนั้นนะคะก็ตามเนื้อเพลงเฮ้ยเพลงอ่ะเป็น feel แบบน่ารักน่ารักนะคือเราว่าน่าจะต้องมีเพลงอื่นอีกที่ประกอบซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับอนนท์น่าจะต้องมีเพลงที่แบบว่ามีเพลงเศร้ามีเพลงแบบสนุกสนุกแบบร้อนแรงหรืออะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า เออแต่ว่าเพลงเนี้ยที่ออกมาเป็นเพลงแรกก็มีความแบบน่ารักน่ารัก หวานแบบ แล้วคือ ภาพ คือแบบงานภาพงานผิวใน เอ็ม วี คือดีมากเจมคือแบบ สวยมากตั้งแต่เปิดมาเลยตอนนอน ใครจะไปนอนแล้วดูดีอย่างนั้นเอาดีๆแบบ ประทับใจ แล้วคือเน็ตเจมเราเคยทำ reaction ที่เป็นแบบว่า cover เพลงใช่ป่ะ แล้วตอนนั้นน่ะเราก็แบบว้าวแล้วนะว่าแบบเฮ้ยสองคนนี้คือแบบเสียงดีมาก แล้วพอมาเป็นเพลงเนี้ย มันมันไม่เหมือนกันกับตอน cover นะ เรารู้สึกว่ามันดีขึ้น แล้วก็มันว้าวตรงที่คือเราไม่เคยได้ยินเน็ตร้องแบบนี้เรารู้สึกมันมีความแบบเสียงหวานแบบเสียงแบบอธิบายไม่ถูกอะแต่ว่ามันแบบมันหวานอะฟังแล้วแบบชุ่มฉ่ำ <laughs> ชุ่มฉ่ำคืออะไรวะ <laughs> ฟังแล้วมันแบบมันหวานอะเออ แค่นั้นแหละ เออ นึกคำไม่ออก แล้วคือภาพรวมของเพลงอะเอาจริง คือหุบยิ้มไม่ได้ คือต้องแบบมีความแบบ ดูแล้วต้องมีความแบบปากแบบอมยิ้ม จริง มีความเขิน น่ารักโนแล้วสายตาเขาอะคือคู่เนี้ยเป็นคู่ที่งานสายตาดี สายตาดีมาก ดีมาก แล้วคือแบบมีน้ำในตาอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบตาแป๋ว อันนี้แค่เป็นเพลงประกอบซีรีส์นะทุกคน คือเราก็จะได้ฟังเสียงเพลงเพราะๆใช่ไหม แล้วก็จะได้เห็นแบบว่าเลเวลของการแสดงที่อยู่ในนี้แบบเล็กๆน้อยๆ งานสายตานิดๆหน่อยๆ แต่ในซีรีส์อย่าเล่นกับอนนท์มาแน่ มาแน่ อย่าเล่นกับอานนท์มาแน่ คิงเอื้อ รอเลย คือมันต้องดีมากแน่ๆ รอติดตามนะคะ แล้วก็วันนี้จริงๆวันที่อัด Reaction Feel Fan เนี่ยเป็นวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ทุกคน ก็คือเดี๋ยวเราจะรอดูซีรีส์แล้วก็อัดซีรีส์วันนี้เลย เพื่อที่จะได้แบบว่าพอทุกคนดูผ่านทางไอชีอีทางช่องวันเสร็จปุ๊บ ใน YouTube มันดี Channel เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาดู Reaction ด้วยกันต่ออย่างนั้นนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับ Reaction นี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย แล้วมาเจอกันใหม่ Reaction หน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย